สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตังภควันตังสารนังคัจฉามะ ธัมมัญจา สังฆัญจาพุทธมามกาติโล สังโฆ ทาเลตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติตน มี
เป็นพุทธมาม
กะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติตน มีศรัทธาในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีลออกไปไหนแล้วไม่เชื่อถือบงกลตื่นกล่าวสู้ไหนแล้ว แสวงเอาไม่แสวงบุญเอาว่าตามไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา
ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา
มันสร้างกุศล
มันสร้างกุศล
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ตลอดไป
ตลอดไป